โอ้ไม่ได้ดอกเดี๋ยวดัง อยู่ไม่ได้
มาจ้า มาดู อันนี้ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ เพิ่งจะเริ่มปลูกนะคะ
บอกบ้านยังไงกว่า ต้อง
วิธีการปลูกฝักถั่วยาวไอถั่วฝักยาว อันนี้ก็ค้างมานะจ๊ะ
งานก็ไม่มุ่ง
อันนี้แฟง อันนี้แฟงนะคะ ปลูกอย่างนี้เลยจ้า
ฟังฟองกันเทียบรอ
ผักสวนครัวรั้วกินได้ บ้านเราอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะ อันนี้ก็ขิงนะจ๊ะ สวยมากเลยขิง
ไอ้ดำ
อันนี้มะเขือจ้ะมะเขือ <laughs> เพิ่งเริ่มออก นี่จ้า นี่ก็ถั่วพลู อยากกินอันไหนก็ปลูกอันนั้นนะคะ บ้านเรา หากินไม่ยากนะคะ อันนี้พริก กระชาย ปลูกได้ทุกอย่าง
นี่ในจมูกนะนี่ นางในจมูก โอ้ยเรื่องชนะละ
ผักกาด
เลือกลากที่แจ้ง ว่าเอาเยอะกูไทยเอ็ม
เรื่องโมตะ
ฮะ